นะคะเพราะว่าเรื่องนี้ก่อนหน้าที่จะมีการตัดสินเนี่ยนะคะ ไอซ์นะคะ ไอซ์เขาบอกว่า ไอซ์สสบางบอนบอกว่าไม่กลัวหลุดสส ก่อนศาลนัดอ่านคำพิพากษามาตราหนึ่งหนึ่งสองและพรบคอม เขาบอกว่าก้าวไกลไม่มีอะไรต้องเสียแต่รัฐจะยอมแลกเอาเทคนิคกฎหมายมาปลดสสที่มาจากประชาชนคุ้มหรือไม่เกี่ยวอะไรวะไอซ์ แต่รัฐจะยอมแลกเอาเทคนิคกฎหมายมาปลดสสที่มาจากประชาชนคุ้มหรือไม่นี่ไงคะที่ฉันบอก ยังไม่รู้สึก เอาประชาชนเนี่ยนะมาอ้างสสก็มาจากประชาชนทั้งนั้นนะคะไอ้รวมทั้งเพื่อไทยคุณเศรษฐาพวกเนี้ยมาจากประชาชนการวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาล นะคะซึ่งเป็นพรรคการเมืองที่มาจากประชาชนเนี่ย ที่พวกคุณวิพากษ์วิจารณ์กันแจ๋วๆทุกวันเนี้ย นะคะ ไม่คิดว่ามันจะคุ้มเหรอคะ แล้วเนี่ยพูดทำไมว่าแต่รัฐจะยอมแลกเอาเทคนิคกฎหมายมาปลดสสที่มาจากประชาชนคุ้มหรือไม่ถามว่ากรณีนี้เขาจะต้องใช้เทคนิคอะไรข้อกฎหมายมันมีอยู่แล้ว อันนี้ไม่ได้เข้าข้างศาลหรือกระบวนการยุติธรรมนะคะแต่การโพสต์แบบนี้ก่อนที่ตัวเองเนี่ยนะคะจะถูกศาลตัดสินเนี่ย คิดดีแล้วเหรอคะ เหมือนมั่นใจว่าตัวเองจะไม่โดนเนี่ย ไม่กลัวหลุดสสด้วยนะคะ นะ ก้าวไกลไม่มีอะไรต้องเสียอันนี้ก็ยอมรับค่ะคุณไม่มีอะไรต้องเสียแล้วจริงๆคือไม่ว่าจะสร้างคุณงามความดีมากลบอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่ามันจะกลบกันหมดไหม วันนี้เนี่ยนะคะทั้งหมดของเขาแปดสิบคดีนะคะ ในพรรคเขาอะ แล้วมีคนที่อยู่ในแปดสิบคดีเนี่ยนะคะถึงสามสิบคน รวมหัวหน้าพรรคเขาด้วยอ่ารวมอดีตหัวหน้าพรรคเขาด้วย แต่รัฐจะยอมแลกเอาเทคนิคกฎหมายมาปลดสสที่มาจากประชาชนคุ้มหรือไม่ เอาประชาชนมาอ้างตัวเองคนเดียวทำไม แล้วมาตราหนึ่งหนึ่งสองกับพรบคอมพิวเตอร์เนี่ยนะคะมันถูกบัญญัติไว้เป็นกฎหมาย มันต้องใช้เทคนิคอะไรเหรอในสิ่งที่คุณทำมาเขาเอาต้องเอาหลักฐานค่ะ ถ้าคุณมีหลักฐานที่จะไปแย้งว่าอันนี้คุณไม่ได้โพสต์ คนอื่นมาโพสต์ให้หรืออะไรก็ว่ากันไปกระบวนการทางทางกฎหมายเขาต้องแน่น เห็นไหมคะ ทุกครั้งที่ฉันบอกแล้วว่าเขาไม่คิดว่าตัวเองผิด นี่เท่ากับบอกว่ากฎหมายผิดนะคะ แล้วที่แล้วที่บอกว่า อ่าเอาอ่ามาปลดสสที่มาจากประชาชนคุ้มหรือไม่ไปถามประชาชนค่ะ ไปถามคนที่เลือกมึงมาค่ะ นี่ถามใครถ้าถามดิฉันดิฉันก็บอกว่า มาตราอย่างนี้ต้องเอาเทคนิคทางกฎหมายอะไรมา ความผิดชัดเจนพรบคอมคุณก็ไปโพสต์เอง มาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยนะคุณก็เข้าข่ายหมดไม่ใช่คุณคนเดียวค่ะ เอาแค่แนวคิดที่จะยกเลิก สุดท้ายเนี่ยนะคะพอยกเลิกไม่ได้ก็จะแก้ไขเนี่ยมันก็ชัดเจนเพราะหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยอยู่ในหมวดความมั่นคง นะนี่ก็ยังคงคิดที่ว่าที่จะแบบอะไรเข้าข้างตัวเองอะ เอาอะไรมาคิดคะเอาอะไรมาคิดถามหน่อย นะเพื่อไทยอยู่มา ไม่เคยไปทำอะไรเรื่องแบบนี้แต่ก็พยายามจะมาโยงแม้กระทั่งนิรโทษกรรมก็จะมาโยงเอาเพื่อไทยเอาทักษิณเข้าไปด้วยคุณเอาอะไรมาคิดคะ ฉบับก้าวไกลเนี่ยนะคะพรบนิรโทษกรรมฉบับก้าวไกลเนี่ยถ้าเผื่อไม่ผ่านก็ด่าเพื่อไทยไม่เชื่อก็ลองดู และที่ไอ้เนี่ยนะโดนตัดสินนั้นเดี๋ยวก็ด่าเพื่อไทยไม่เชื่อก็ลองดูก็ด้อมมึงเป็นแบบนี้เนี่ยเห็นไหมฮะในนี้ก็มีมาด่าดิฉันละ เพื่อไทยเขาอยู่มาสามเดือนก็อย่างที่บอกแล้วนะคะสามเดือนเศษๆเท่านั้นเอง ราคายางก็ขึ้น ชาวไร่อ้อยก็มีเฮ เดี๋ยวข้าวก็ได้ราคาแล้ววันนี้ก็ทำเรื่องหนี้นอกระบบ แล้วก็มีคนมาค้านนะบอกว่าไปทำทำไมนี่อย่างนู้นอย่างนี้ จะบอกเลยนะคะว่า หนี้นอกระบบเป็นหนี้ที่ดิฉันบอกว่าถ้ารัฐไม่เข้าไปดูแลหรือไม่เข้าไปช่วยเนี่ยลูกหนี้มันก็มีแต่ตายกับตายแล้วลูกหนี้คือใคร ลูกหนี้ก็คือประชาชนที่รัฐก็ต้องดูแลอยู่แล้ว นะคะไอ้สื่อส้นตีนอะไรนะคะเอาพวกนี้ไปออกอ่ะ เอาไปสัมภาษณ์ ทำไมไม่ไปเอาลูกหนี้ที่เขาโดนกระทำย่ำยีมาสัมภาษณ์ล่ะมึงไปเอาเจ้าแม่เงินกู้มาสัมภาษณ์ทำไม แล้วก็กู้ก็กู้นอกระบบดอกเบี้ยสุดโหด แล้วก็ไปฟังความคิดเห็นของมันแล้วก็ไปเอาคนที่นอกระบบเนี่ยนะคะเข้ามาต่อว่าต่อขานคนที่อยู่ในระบบ ถ้าสมองพวกนี้นะคะยังคงดีอยู่ดิฉันก็บอกว่าอ้าว อย่างนี้จะเรียกตัวเองว่าสื่อ ทำไมพวกคุณเนี่ยนะไม่ไปตามหาเจ้าไอ้พวกลูกหนี้ที่เขาตกระกำลำบากเนี่ย อาจจะโดนพวกมันอุ้มกันวันไหนก็ไม่รู้เนี่ยเอามาแสดงความคิดเห็นสิคะเอามาพูดถึงความ เดือดร้อนของเขาสิ กลับกลายไปเห็นไปไปเห็นอกเห็นใจไอ้คนที่มันเป็นเจ้าหนี้ เกิดมากูก็เพิ่งเคยเห็น นะคะ รัฐบาลเขาไม่ได้ตั้งหน้าตั้งตาจะปราบเจ้าหนี้แต่เพียงอย่างเดียว นายกเศรษฐาเขาบอกว่าหนี้นอกระบบเนี่ยคือการค้าทาสยุคใหม่ ให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายดึงเข้าระบบนะคะตั้ง เค พี ไอ วัดความสำเร็จกันได้เลย หมายความว่าแม้กระทั่งเจ้าหนี้เองนะคะเขาก็ดูแลให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายทีนี้ฉันบอกว่าเจ้าหนี้นอกระบบเนี่ย ที่มันเอาดอกเบี้ยโหดๆเนี่ย จะเอาความเป็นธรรมอะไร นะคะ เรื่องความสัมพันธ์กับเจ้าหนี้และลูกหนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อนเขาก็จึงเปิดให้ลงทะเบียนได้ถึงห้าช่องทาง ให้คนเลือกแจ้งผ่านช่องทางที่รู้สึกว่าปลอดภัยที่สุด ไอ้สื่อพวกน้อยสีทั้งหลายวันวันหนึ่งไม่ต้องทำหาอะไรนะคะไปเอาพวกเจ้าหนี้สุดโหดเนี่ยมาสัมภาษณ์แล้วก็บอกว่าไม่ได้ผลหรอกไม่ได้ผลหรอกได้ผลหรือไม่ได้ผลก็ต้องลองดู รัฐบาลมีหน้าที่ช่วยเหลือประชาชน ถ้าสุดท้ายช่วยแล้วเขายังต้องกลับไปกู้มึงอีกก็ถือว่ามึงมีบุญ มึงจะได้ดอกเบี้ยแพงๆส่วนในคนที่ช่วย ถ้าไม่รู้จักที่จะแบบนะคะช่วยเหลือตัวเอง สิ้นท่าเมื่อไหร่ก็กู้กู้กู้เรียนก็บอกว่าก็ไม่มีรัฐบาลไหนเขาจะไปตามช่วยกันทุกเคส นะคะเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยพวกสื่อเนี่ยเอาไปลงหรือเอาไปสัมภาษณ์หรือเอาไปทำข่าวเนี่ยมึงทำให้สุดๆค่ะ ส่วนไอ้คนที่อ่านข่าวเนี่ยก็อย่าอ่านแค่แปดบรรทัด มึงอ่านให้ชัวร์ๆแล้วค่อยมาวิพากษ์วิจารณ์ นะคะดิฉันบอกว่ามีคนด่าดิฉันบอกว่าอวยเพื่อไทยซะจนสมองฝ่อ อ้าว เพื่อไทยเข้ามาถูกกฎหมายนะ เขาไม่ใช่รัฐบาลที่เอาปืนไปจี้หัวใครแล้วก็มานั่งลอยหน้าลอยตาบอกว่าจะมาคืนความสุข อวยผิดตรงไหน อวยรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง นะคะอวยรัฐบาลที่ได้รับการโปรดเกล้ามา ถูกต้องครบถ้วน ตามกฎหมายและรัฐธรรมนูญ อวยผิดตรงไหนแต่ไอ้พวกที่ไปอวยนะคะคนที่ไม่ได้เป็นนายก แต่ไปบอกใครๆว่าตัวเองคือนายกคนที่สามสิบแห่ไปแห่มา อย่างนี้มึงพอใจกูก็ช่วยไม่ได้ค่ะเชิญค่ะมึงมึงก็ไปอวยกันเลยไม่ว่ากัน นะคะ ราคาอ้อยตอนนี้นะคะทุบสถิติอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ บาทต่อตันนะคะ รัฐให้เงินอุดหนุนอีกตันละหนึ่งร้อยยี่สิบ รัฐบาลเพื่อไทยคิดใหญ่ทำเป็นและทำได้ แล้วตอนนี้เงินอุดหนุนชาวนาก็ไปแล้ว นี่ยังไม่ได้มีงบประมาณ งบประมาณยังไม่ได้ผ่านสภาเลยนะคะ นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยดิฉันบอกว่าใครที่วิพากษ์วิจารณ์ก็ต้องดู รัฐบาลไม่ได้ไม่คือถ้าสมมติว่าจะช่วยอีกคนนึงต้องไปเป็นศัตรูกับอีกคนนึงมันไม่ใช่ เมื่อเป็นรัฐบาลต้องดูแลประชาชนทุกคน นะคะ เพราะฉะนั้นดิฉันถึงบอกว่าใครจะมาบอกว่าอวยจนสมองฝ่อสมองอะไรก็เรื่องของกูค่ะ นะคะมึงมึงไม่อวยมึงก็ไปด่าไปอะไรที่ไหนแต่ว่าอย่ามาด่าให้กูได้ยินค่ะถ้าด่าให้กูได้ยินก็คือมีอย่างเดียวค่ะกูด่ากลับค่ะ นะนอกจากกูจะด่ากลับแล้วเนี่ยนะคะถ้าเกิดว่าเกินเลยขึ้นไปนะคะ นะได้ประกันตัวนะคะขอบคุณค่ะคุณประกิตนะคะ ก็ดีค่ะได้ประกันตัวก็ไปสู้คดีกันเห็นไหมฮะ ถ้าอย่างเงี้ย ดิฉันบอกว่าเป็นไง ศาลเขาก็มีความยุติธรรมของเขา และดิฉันอยากจะบอกว่าถ้าจะมาพูดมากนะคะลองย้อนกลับไปดูว่าเพื่อไทยโดนอะไรบ้าง นะคะเราโดนมาก่อนค่ะเพราะฉะนั้นดิฉันบอกว่า ไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่นะคะถ้าโดนแบบนี้จะไม่ออกความคิดเห็น นะแต่ถ้าไอ้พวกที่มันสนับสนุนหรือไอ้พวกที่ไม่รู้สีรู้แสก นะออกมาพูดนู่นนี่นั่นแล้วออกมาด่าดิฉันดิฉันก็เลยบอกว่าไม่ได้เอาเอาไว้เลยค่ะ เนี่ยเห็นไหมคุณศิริรัตน์บอกว่าได้รับเงินช่วยชาวนาเรียบร้อยแล้วตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้า สุดปังโอเคเลย สุดปัง สุดปังจริงๆนะคะ แล้วก็นายกเศรษฐาเองเนี่ยนะคะมีคนไปพูดเรื่องนิรโทษกรรม นายกบอกว่ามุ่งแก้ปากท้องค่ะ นะคะ คือเพื่อไทยจะหนุนพรบนิรโทษเนี่ยนะคะแต่ต้องไม่ไปเอื้อประโยชน์ใคร เห็นไหมคะ เขาไม่ต้องไปพูดเยอะแค่นี้พอเข้าใจไหมมึงไม่เข้าใจแล้วเขาเขารู้ ไม่เข้าใจเพราะอะไรอคติ นะคะส่วนกระทรวงดิจิทัลวันนี้ก็เริ่มมาตรการปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์แล้วนะคะตอนนี้ฟันที่โทรเกิน